สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2566 ค่ะ นั่นก็คือปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์นั่นเองค่ะปรากฏการณ์จันทรคราสนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะ และการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้จะเป็นเพียงเงามาบดบังเท่านั้น จะไม่ได้เป็นลักษณะของการอมทั้งดวงเหมือนปรากฏการณ์สุริยคราสในวันที่ 20 เมษายน ปี 2566 ที่ผ่านมานะคะและการเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และเป็นทั้งจุดจบของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะ จึงเชิญชวนมาเช็คกันดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่ามีเรื่องใดที่คุณจะต้องรอบคอบให้มากขึ้น และมีเรื่องใดที่คุณได้ประโยชน์จากการเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์หรือจันทรคราสในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะเหตุการณ์จันทรคราสนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะ แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์ครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 6 พฤษภาคมเพียงวันเดียวนะคะ จะส่งผลก่อนวันที่ 6 ไป 7 วัน และจะส่งผลหลังวันที่ 6 ไปอีก 7 วัน นับรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือประมาณ 15 วันนั่นเองค่ะ ก่อน 7 หลัง 7 คือ 14 แล้วก็นับวันที่ 6 อีก 1 วันรวมเป็น 15 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน 15 วันตรงนี้มันจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้น มีเหตุการณ์ที่เป็นจุดจบ คุณจะต้องรอบคอบใช้สติใช้สมาธิให้มากนั่นเองค่ะ ประการแรกเลยที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวัง นั่นก็คือเรื่องของศัตรูคู่แข่งโดยเฉพาะศัตรูในที่ลับโดยเฉพาะศัตรูที่ไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นศัตรูเขาเป็นคู่แข่งคุณ อันนี้น่ากลัวนะคะ ต้องบอกชาวพฤษภแบบนี้ อาจจะเป็นคนรอบข้างตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณไว้ใจ อาจจะเป็นคนที่หวังดีกับคุณ แต่ลึกๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าใจเขาคิดอะไร ลึกๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาถือมีดไว้ข้างหลังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณไม่ควรจะไว้ใจใครมากจนเกินไป คุณไม่ควรที่จะเล่าเรื่องราวความลับอะไรของตัวเองให้คนอื่นฟังมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ความลับในเรื่องของการงาน ความลับในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องพยายามรอบคอบใช้สติใช้สมาธินิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ใครถามอะไรก็เล่าหมดอย่างเงี้ยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ได้โคจรเล็งไปยังดาวพระจันทร์ซึ่งดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ และดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในราศีตุลอยู่ในเรือนอรินะคะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากเพื่อน ปัญหาที่มาจากเครือญาติ ปัญหาที่มาจากคนใกล้ตัวนะคะ โดยมากแล้วก็จะเป็นกลุ่มคนใกล้ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะนำปัญหานำความเดือดร้อนมาให้ เขาอาจจะเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแล้วมาขอหยิบยืมคุณทำให้คุณอึดอัดหรือลำบากใจ หรือว่าเขาอาจจะนำ เรื่องราวที่ไม่ค่อยดีมาเล่าให้คุณฟังทำให้คุณเครียดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเอาเรื่องคุณไปติฉินนินทาแบบนี้ก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีต่อใครบางคน หรือว่าอาจจะมีใครบางคนรู้สึกไม่ดีกับคุณในช่วงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน กับคนที่ทำงาน กับหัวหน้างาน กับลูกค้าแบบนี้ก็ได้ กับลูกน้องอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของอารมณ์ให้มากขึ้น ในระยะนี้นะคะ อาจจะมี ข้อพิพาทคดีความด้วยนะ ความขัดแย้งกันทะเลาะหรือว่าการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวเนี่ยต้องดูให้ดีเรื่องราวของเอกสารเรื่องราวของข้อตกลงต่างๆนะคะ ต้องพยายามละเอียดและไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะที่ เป็นพนักงานประจำหรือเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็อยากจะให้ทำอะไรให้มีลายลักษณ์อักษร สมมุติว่าคุณจะต้องนัดคุยกับใคร นัดไปดูโปรเจกต์กับใครบางคน อย่านัดเพียงแค่ลมปากนะคะ อย่างน้อยพิมพ์ไปในไลน์สักนิดหนึ่งให้มีหลักฐานเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีการส่งอีเมลไปนัดกันให้มันเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่เทนัดเลื่อนนัดผิดสัญญาไม่ทำตามคำพูด ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะเจอคนที่มารับปากกับคุณอีกอย่างนึง แต่สุดท้ายไปทำอีกอย่างนึง คนโลเลคนไม่จริงใจลักษณะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะ และต้องขอบอกกันตามตรงว่าถ้าไม่ใช่ที่ เป็นกลุ่มคนที่คุณเจอก็อาจจะเป็นตัวคุณเองที่คุณแบบโลเล นะคะ คุณอาจจะ เทนัดคนที่คุณนัดไปเลื่อนนัดไปอาจจะเป็นตัวคุณเองก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในระยะนี้ถ้าคุณจะเสพข่าวอะไรต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีใครมาเล่าอะไรให้คุณฟังอย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงนะคะต้องรอบคอบฟังหูไว้หูไม่ใช่ว่าฟังอะไรมาปุ๊บเชื่อทันทีว่าต้องเป็นจริงแน่ๆบางทีเขาอาจจะใส่ไข่หรือเติมชูรสลงไปนะคะเราต้องมีวิจารณญาณด้วยนะในระยะนี้ควรจะเสพสิ่งที่เป็นบวกนะคะเวลาดูข่าวพยายามเปิดช่องที่เป็นสารคดีหรือเป็นสาระความรู้หรือว่าเป็นเรื่องราวที่มันจรรโลงใจจะดีกว่าอย่าเพิ่งไปฟังเรื่องราวลบๆมันจะยิ่งหดหู่นั่นเองนะคะแต่ในด้านดีๆก็มีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะอย่างที่บอกไปว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ไม่ได้ส่งผลเสียอย่างเดียวค่ะก็ยังมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะด้านดีๆคือจะเป็นเรื่องของการงานคุณอาจจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆงานใหม่ๆเจอกับงานที่ท้าทายเจอกับงานที่มันค่อนข้างที่จะ challenge ตัวคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจอกับงานยากก็จริงแต่คุณรู้สึกสนุกในการทำงานนะคะต้องแก้ปัญหาต้องลุยต้องฉายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้เจอและไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้สึกว่า ยิ่งคุณทำอะไรบางอย่างมากเท่าไหร่ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ก็จะยิ่งส่งกลับมาหาคุณมากเท่านั้นมันเป็นช่วงที่ยิ่งขยันยิ่งได้นะสำหรับชาวพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นให้พยายามจัดการเรื่องราวต่างๆด้วย ความเต็มที่เต็มกำลังด้วยความสามารถของคุณจะมีผลดีเข้ามานั่นเองค่ะนะและประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภแม้ว่าจะมีคนรอบข้างที่คุณไว้ใจไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนก็ยังมีกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่คอยสนับสนุนผลักดันคุณคุณจะเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะคุณจะเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดีที่จริงใจในช่วงที่คุณ เจอคนไม่จริงใจอย่างน้อยมันจะเป็นช่วงที่คุณได้เห็นว่าใครจริงใจกับคุณเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้คนอยู่เสมอไม่หัวเดียวกระเทียมลีบอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ